Oh no. <gasps> Oh no. We don't wanna die. โอเค หมีโยโย่เหรอวะ ได้ ผมเป็นอาหารให้หมีมันก็แล้วกัน เอ่อ รูปปั้นเฉยๆรูปปั้น โอเค เสียงกับประตู เออเออกระโดด นี่ Please don't kill me. เดี๋ยวเหลือตังค์กี่บาทเนี่ย ชอบ ไฟฉายก่อน โอเค ไปต่อเลยลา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  ว้า May I have to go to ต้องเก็บทุกอย่างใช่ไหมเนี่ย เก็บ หน้า เก็บหน้า เก็บอะไรวะอ่านไม่ออก เปิดลังอยู่วะ เก็บเงิน แย่ เยี่ยม หักคอตัวเองไม่ได้โอ้ ไปต่อเลย หมีมา ทุกคนเห็นไหมหมีมา แล้วผมเกิดไว้ไม่ผมเกิดใหม่ไม่ได้แล้วผมถ้าผมตายผมจะเสีย ไม้ขีดไฟนี้ไป มาดิผีงัว มันไม่มา บอกว่าจะไม่เจอตัวเล็กนะตัวเล็กไม่มีหู เอาเนอะ ไฟหมด แล้วก่อนนะเกลียดชีวิตตัวเอง ร้อนว่ะโอ้ก็ไม่ this this ลัง เสียงผีโคตรไกลเลย โอ้ผีเล็กผีเล็ก ทุกคนอยากดูฉากการตายไหม ได้ผมทำได้ เอ่อ ทำได้แน่นาวิ เสียงหายไปแล้ว โอ้มันโลกกลัวผีด้วยแล้วก็โลกกลัว ความสูงแล้วก็กลัวน้ำลึกใช่ ก็ต่อเลยนะครับ โดนหมีอะไรวะ โอเคผีงัว เมื่อกี้วิ่งไล่ผมเหลือก็ creeper อะ โอเค หาเอ้กระดาษเหรอ เออเสียงไก่เก็บรีบเก็บรีบเก็บ มีดิวะ คือคือเจ็บ Nah, man, bro. โอเค Oh no. โอเค ก็ได้นะ อี โอ้หมีน่ารัก เดสอ่ะหมีเล็ก ผมไปหาหมีก่อน น่ารักตุ้ยหนุย เดี๋ยวผมนะ คนดูนี่นะ ผมจะไปหาหมีที่น่ารัก มันไม่กัดใครนะครับ มันไม่ได้กัดนะครับ ไม่ได้กัด แต่มัน แต่มันอะไรรู้ไหมครับ มันไม่ได้กัด แต่มันต่อย น่าเพราะว่าหมีน่ารักเตะผมมาหาตรงนี้
ใส่แต่เสื้อผ้าสีนุ่งสกปรกหันสิซัก
หมีโยโย่ เอ่ออ่านไม่ออก คำเตือนหมีกลายพันธุ์ <gasps> หมีกลายพันธุ์จะเกิดตั้งแต่สองพันยี่สิบหก หมีโยโย่ Let's get started. เดี๋ยวผมตัดไปตอนผมเจอภาพกันแล้วแต่ผมไม่เจอภาพอ่ะ แต่ผมต้องรีบไป ทุกคนผมเสียว ไม่เสียวงั้นนะเว้ย เออ เดินไปที่ไหน นี่คืออะไร มั่วจัดๆเลย <gasps> โอ้ยง่ายโอเค อ่าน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 า bro นานา ตายแน่ๆ ถ้าตายผมโทษเพื่อน ทำไมก็ไม่รู้ ไม่ใช่หมีเล็ก หมีเล็กก็ดีนะ หมีเล็ก โอ้ ตรงนั้นมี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 กระดาษอยู่ โอ้โหภาพโคตรซ่า ใช่ไหมนั่นคือ picture ผมต้องไปก่อนละ ร้านค้า ร้านค้าตรงนี้ก็มีงั้นขอซื้อ เอ่อ ฮิปโปเน่ฮิปโปเน่คืออะไร ฮิปโปเน่คืออะไร อ่ะเอ่อ มีเงินแค่หนึ่งร้อยสามสิบสองเองงั้นขอไปต่อก็แล้วกัน เออ เจอ เออ โอเคไม่ได้ถ้ามีเสียงหมีโยโย่ โย่แสดงว่าหมีอยู่ ที่เราจะวิ่งไปฐานทัพหมีใช่ไหม บ้าน <gasps> กดวิ่งเสียเวลา I am running I just so cool โอเค เออเออเนี่ย น่า bro <gasps> กล่อง กล่องแค่นี้นะ โอเค กล่องเอ้ยโอเค หลังหลังบ้านไม่มีภาพใช่ไหม หลังบ้านไม่มีภาพใช่ไหมเราต้องสำรวจให้หมด โอเคหลังบ้านไม่มีภาพ เพราะว่าเกมเกมจะไม่เกลียนะ Run for your life run for your life run for your life life เดินผิด เอ้ย <gasps> ฐานทัพคน ฮ่าใครชั่วเดินมาตั้งนาน Let's get started วี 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 <gasps> ภาพ หมีจิ๋ว ฮะ จิ๋ว จิ๋วจริง มืด คนลุก คนลุก วันวัน วัน มาการอนีชีสมากามาการอนีชี จะเดินย้อนกลับหรือเปล่า เออ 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 อ่า อันดับซับซับ ค่ะนี่มันคือถ้ำ yes นี่คือถ้ำ ถ้ำ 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 ไม่ใช่ถ้ำ มันคืออุโมงค์รถ โอ้ โอ้ เออโอ้ no ในข้างบนหินน่าจะมี yes I found เออเออเออ อ่า let's get started. ภูมิปัญญาโบราณจากผู้ดูแลหมี นักเขียนโบราณ ผู้ว่า โดนด่าเนี่ยมั่วภาษาบ้านเขา มาการอนีชีสไม่เจอหมีเลยแฮะ หมีน่าจะ หมีน่าจะอยู่ตรงมันมืดแล้วเหรอเนี่ย เออเออยังมีทางอยู่ อึ๊บงั้นก็ข้ามเลย ไม่เจอหมีโยโย่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย มีทางให้เลือกสองทาง คุณจะเลือกไปทางไหน ผมเลือกไปทาง โอ้เชิดหลอกเรานี่กว่า มาการโรนีชีสมาโกมาการโรนีชีส ไม่เจอทางเท่านี้นะ คุณว่าเหมือน Slender Man เลยแต่แต่แค่มันหมีโยโย่ มันเหมือนแต่นี้กระดาษสามสองอันบ้าใครจะไปเก็บไว้ ไอฟาวเออใช่ไหม ฉันเจอแล้ว กดระฆังหาระฆังกดระฆัง ก็ แจก เอ้า คีย์การ์ดเหรอ มั้งนะ มันขอตัดดิ Hey everyone I found the help เหนื่อย Let's go back and look at มืดมาก กดเกือบกดผิดแล้วไง โถ่เอ้ย ไม่มีอะไร มาการโรนี เขาว่าละครั้งน่าจะเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนี่แหละ มาการโรนี มีอยู่ทางไหน บันไลแล้วไง มี บันไล แม่จ๋าหนูอยากตาย ใครได้ช่วยผมด้วย บันไลแล้วไง อ่ะ ฉันเกลียดเกมนี้ เกลียดไปเดินแล้วว้าย What's up ซีซี อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก Where are camera มาฉันไม่คุยกับเขา อยากดูกล้องวงจรปิดอ่ะและนี่คืออะไร อาจจะมีภาพแน่นอนไม่มีสักห้องที่มีภาพ ขีดแตกแน่นอน <gasps> มากระทุกคนผมได้ยินเสียงหมีหมีโยโย่เล็ก มันไม่ต่อยผม บันไลเลยมีใหญ่มา พิว โอ้ย โอเคงั้นขอไปเบอร์มีไหม เบอร์ไม่มี มีโยโย่ออกไปแล้วใช่ปะ อย่าหายใจดิน่ากลัว ไปบ้านนั้นดีกว่า เดี๋ยวผมไปลองไปด้านนั้นก่อนนะบันไลแล้วไงมืด ของแทร บ้านนี้ไม่มีนะ เออไม่ใช่ ไม่มี ฉันเปลี่ยนหมีโยโย่ เอ๊ะ มีโยโย่ เยโย มีโยโย่ มีโอ เพื่อนวิ่งหนีเลย <laughs> อะไร โอ้บันไลแล้ว กำตามสนองในตู วิ่ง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  มีโยโย่มาตามหลังผมมา มีโยโย่เอาบันไลแล้วไง ผมเปลี่ยน มุมมองของหมีขาวเลย ใครมันล่อหมีมาตรงนี้วะ อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะไปทางอื่นบ้าง ตุ้งตุ้งตุ้งโอ้กดผิด โอเค ทุกคนผมไม่รู้นี่คือประเทศอะไร รัสเซียใช่ไหม ทุกคน ผมตาย ใช่ไหม พี่ได้ยินเสียงหมีโย บ้านนั้นสำรวจเลย ฮะผีงัว ผีตาผ้ามัว สะบันไหลแล้วไง ฟิว เอ้ยไอ้หนูผมมีแคนดี้ให้นะ มันลายมันลายแสงไม่ไม่ Please don't kill me. Please, I give you ten dollar. มันจะโดนอีกครั้ง เรียกหมีโยโย่กันกว่า น่ากลัว ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม ผมเจอหมีสองตัว โอ้ สามตัว สองตัวหรือสามตัว โอ้ ผี โอ้ คนโดนฟาด โอ้ย โอ้ย อยากใกล้ผม ผมไม่อยากโดนฟาด อ่า เออ สำหรับเกมนี้ก็น่าจะเท่านี้ Goodbye จบจุ๊บ.